พิธีตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตรา 1,140 รูป โครงการธรรมยาตราปีที่ 12 วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2567 บนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี อนุสรณ์สถานลำดับที่ 4 บนเส้นทางของพระผู้ปราบมาร บังเกิดภาพอันงดงามกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในพิธีตักบาตรแด่พุทธบุตรธรรมยาตรา 1,140 รูป โดยพระมหาวีรวัฒน์ วีรวัฒโก เปลี่ยนธรรม9ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตาเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากคุณจตุพรเสนีวงศ์ณอยุธยา สมาชิกสภาเทศบาลตำบลปลายบาง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส รวมใจพุทธศาสนิกชนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมสั่งสมมหากุศล แผ่ขยายความเป็นสิริมงคลให้ครอบคลุมผืนแผ่นดินไทย และในการอันเป็นมงคลนี้ ทุกท่านได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ผูกดวงใจไว้กับพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระแสใจใสพิสุทธิ์แผ่ออกมาจากศูนย์กลางแห่งความสว่างของดวงใจพุทธบริษัท ด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดเพื่อเตรียมรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น ในท่ามกลางดวงใจที่ผ่องใส ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชน ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และได้รวมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ตั้งผังชีวิตไปสู่หนทางที่ดีงาม ตามคำสอนของพระพุทธองค์ จากนั้นคณะประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ด้วยมุ่งหมายจะทำรงพระพุทธศาสนาตามโครงการธรรมยาตรา ถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ บนผืนแผ่นดินประวัติศาสตร์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี สว่างไสวด้วยกระแสทานแห่งบุญอันพิสุทธิ์ใส เมื่อพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,140 รูป แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานบุญด้วยอิริยาบถที่สงบเสงี่ยมสง่างาม อย่างมหาศรัทธาให้บังเกิดแก่มหาชน เชื่อมดวงใจพุทธศาสนิกชนเข้าสู่ห้วงแห่งมหากุศล บนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ พุทธสถานที่พระผู้ปราบมารทุ่มชีวิตจนค้นพบทางสายกลาง ได้ก้าวตามการบรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นความปลาบปลื้มสุดจะประมาณที่ได้ร่วมสืบสานเส้นทางอันประเสริฐของพระผู้ปราบมาร พร้อมชักชวนกันมาถวายมหาทานแด่พุทธบุตร 1,140 รูป ให้ท่านได้มีกำลังที่จะหนุนนำพระพุทธศาสนาสานต่อภารกิจธรรมยาตรา ตามปฏิปทาแห่งมหาปูชนียาจารย์ เพื่อให้ผืนแผ่นดินไทยยังคงเป็นแผ่นดินทอง เป็นแผ่นดินที่เรืองรองด้วยแสงธรรมแห่งองค์พระสัมมา